เด็กหญิง นิยาย
กำราบรักแม่ทัพจอมโหด บทที่สิบสอง ผู้ใดก็รู้ว่าฮูหยินใหญ่สวมหมวกเขียวให้ท่านพ่อ ท่านเป็นบุตรที่แท้จริงของท่านพ่อหรือไม่ก็ยังไม่รู้เลย เพีย การกระทำของเฉินเซียงเหยาทำให้ทุกคนต่างมองด้วยความแตกตื่น เฉินอี้ฉีเองเมื่อเห็นว่าน้องสาวถูกตบจนแก้มเกิดเป็นรอยปื้นแดง ก็ก้าวออกมาแล้วเงื้อมือขึ้น เพีย เสี่ยวหลัน เฉินเซียงเหยารีบเข้าไปประคองสาวใช้ที่รีบออกตัวมาขวางอยู่ตรงหน้าด้วยความตกใจ หูหยินมิได้เป็นอะไรใช่หรือไม่เจ้าคะ ข้ามิเป็นอะไร ฟางเหนียงเหลือบมองไปรอบข้าง พบว่าผู้คนเริ่มให้ความสนใจมาทางนี้แล้ว พานางเข้าไปคุยข้างใน ประโยคนั่นทำให้บุตรสาวทั้งสองลอบสบตากันอย่างพึงพอใจ ขอแค่เข้าไปภายในบ้านแล้ว ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น ไม่ต้อง จู่ๆเสียงของนายท่านเฉินก็ดังขึ้นมา พร้อมกับผ่อนปรนลมหายใจออกมายืดยาว หางตาปลายมองเฉินเซียงเหยาที่ยังยืนนิ่งๆอยู่ตรงนั้น วันนี้เจ้ากลับไปก่อนเถิด ท่านพ่อ เฉินอี้หย่าและเฉินอี้ฉีมองบิดาอย่างงุนงง เหตุใดถึงทำเช่นนี้เล่าเจ้าคะ เจ้ามิรู้หรือว่าการกระทำของเจ้ากำลังทำให้สกุลเฉินอับอาย นายท่านเฉินกระซิบเสียงเบาด้วยใบหน้าเคร่งเครียด ถึงแม้ว่าจะไม่ต้องการปกป้องเฉินเซียงเหยา แต่เรื่องที่น่าอับอายเช่นนี้ อย่างไรเสียก็ต้องเหยียบให้จมดิน เฉินเซียงเหยามองใบหน้าของบิดาแวบเดียว ก็พอจะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดได้ เพราะแววตาของเขาไม่ได้มีความเป็นห่วงอยู่เลย หากท่านกล่าวเช่นนั้น เซียงเหยาต้องขอตัวก่อนเจ้าค่ะ จวนจะได้เวลาไปรับเจ้าสาวแล้ว เหตุใดท่านยังมานั่งอยู่ตรงนี้อีก ท่านต้องรีบแต่งตัวแล้วนะขอรับ เสียงของหมิงลู่ที่ดังขึ้น มิได้ทำให้ร่างสูงใหญ่ขยับไปไหน ใบหน้าคมคร้ามที่เริ่มมีหนวดเคราขึ้นแล้ว มีแต่ความทุกข์ใจ แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นเขาที่เลือกเอง เรื่องของท่านหญิงแคว้นมู่มิได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่เป็นสิ่งที่ฮ่องเต้เคยกล่าวกับเขาไว้ ก่อนที่เขาจะเปิดโปงเรื่องยาคุมกำเนิดของเฉินเซียงเหยาเสียอีก ในตอนนั้นเขาปฏิเสธอย่างไร้ข้อกังขา แต่เมื่อเกิดเรื่องราวขึ้น เขาก็เปลี่ยนใจ จนฮ่องเต้เองก็นิ่งงันไปครู่ใหญ่ สิ่งที่เขาทำมิใช่ต้องการเพียงบุตรอย่างที่พูดกับนาง แต่เป็นเพราะเขาต้องการให้นางลิ้มรสความเจ็บปวด ในเมื่อนางรังเกียจเขา ไม่อยากมีบุตรกับเขา จนถึงกับต้องกินยาพวกนั้นทำร้ายตัวเอง เขาก็จะให้นางเห็นว่ามีสตรีอีกตั้งมากมาย ที่ต้องการจะมอบบุตรให้กับเขา สุดท้ายแล้วก็ไม่เข้าใจเลยว่าเพราะอะไร ถึงได้กลับกลายเป็นฝ่ายอาลัยอาวรณ์ นั่งมองเรือนใหญ่อยู่แบบนี้ เสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นทำให้ซ่งเวยหลงรีบดึงมือหมิงลู่ให้ไปแอบอยู่หลังต้นไม้ การกระทำดังกล่าวทำให้หมิงลู่ใบหน้าเหลอหลา ท่านแม่ทัพ ทำอะไรหรือขอรับ เดี๋ยวผู้ใดมาเห็นเข้า หากผู้ใดเห็นแล้วมันจะมีอะไรหรือขอรับ หมิงลู่ถามออกมาอย่างงุนงง พวกเขาไม่ใช่หัวขโมยเสียหน่อย มิหนำซ้ำจวนนี่ก็เป็นของแม่ทัพ การที่จะมีผู้คนพบเห็นก็มิใช่เรื่องแปลกมิใช่หรือ ในขณะที่สาวใช้สองคนเดินผ่านไป กลิ่นของยายังคงตลบอบอวนไปทั่ว จนซ่งเวยหลงต้องใช้มือปิดจมูก อีกทั้งยังรู้สึกผะอืดผะอม คล้ายกับคนไม่สบาย สายตาคมมองตามหลังสาวใช้ทั้งสองไป เมื่อเห็นว่าสองคนนั้นตรงไปที่เรือนใหญ่ หางคิ้วข้างหนึ่งก็กระตุก ยาของผู้ใดกัน ท่านแม่ทัพ สาวใช้ทั้งสองหันมาทางต้นเสียงด้วยความตกใจ เวลาย่ำรุ่งเช่นนี้ ท่านแม่ทัพควรจะแต่งตัวอยู่ที่เรือนเล็ก มาโผล่อยู่ตรงนี้ได้อย่างไร ข้าถามว่ายาในมือของเจ้าเป็นของผู้ใด เป็นของฮูหยินเจ้าค่ะ มิสบายหรือ ซ่งเวยหลงถามออกไปอย่างลืมตัว แต่นั่นก็ทำให้คนฟังดวงตาเป็นประกาย ภายในใจคิดอย่างตื่นเต้น ในที่สุดก็มีโอกาสบอกความลับของฮูหยินให้ท่านแม่ทัพรู้แล้ว เปล่าเจ้าค่ะ เมื่อได้รับคำตอบดังนั้นแล้ว ใบหน้าของชายหนุ่มก็คลายลง แค่รู้ว่านางสบายดีก็พอ ท่านแม่ทัพ ก่อนที่ท่านจะเข้าพิธีมงคลในวันพรุ่งนี้ บ่าวคิดว่าท่านควรจะรู้เรื่องที่ฮูหยิน อย่าพูดถึงนางให้ข้าได้ยินอีก พูดจบร่างสูงใหญ่ก็เดินปึงปังออกไปทันที ในขณะที่หมิงลู่ถอนหายใจออกมายืดยาว ช่วงนี้ท่านแม่ทัพมักจะมีนิสัยประหลาด คล้ายคนวิปริต นอกจากจะมีอารมณ์เศร้าในบางครั้งแล้ว ยังมีอารมณ์แปรปรวนอย่างสตรีอีกด้วย ดวงตาที่ดูทรุดโทรมลงไปมาก มองตัวเองอยู่ในกระจกด้วยความมึนงง นางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตลอดระยะเวลาหลายวันที่ผ่านมานี้ นางใช้ชีวิตในแต่ละวันผ่านไปได้อย่างไร ฮูหยิน ท่านแต่งตัวเช่นนี้ หากท่านแม่ทัพเห็นเข้า จะถูกต่อว่าได้นะเจ้าคะ งานมงคลของเขามิใช่งานมงคลของข้าเสียหน่อย นี่เป็นวันอัปมงคลของข้าต่างหาก หญิงสาวตอบ พลางเลิกคิ้วขึ้น มองดูชุดขาวที่อยู่บนร่างกายของตัวเองในกระจก นางสูญเสียเวลามาหลายวันแล้ว วันนี้นางจะต้องรับบทเป็นสตรีชั่วร้าย ทำอย่างไรก็ได้ เพื่อมิให้เขารับอนุภรรยา นางจะไม่ยอมอยู่อย่างเจ็บปวดอย่างเช่นมารดา หากวันนี้นางทำไม่สำเร็จ นางก็จะขอหย่าแล้วออกไปจากที่นี่เสีย ท่านจะไปทำอะไรได้เจ้าคะ ทุกอย่างล้วนถูกจัดเตรียมเอาไว้แล้ว เฉินเซียงเหยายืดตัวยืนขึ้น หมุนกายเดินไปทางประตู โดยไม่ได้ตอบคำถามของเสี่ยวหลันแม้เพียงหนึ่งประโยค แต่ทันทีที่เปิดประตูออก ร่างบอบบางก็ชะงักไปครู่ใหญ่ เมื่อเห็นว่ามีบุรุษมากมาย มายืนเรียงรายอยู่ด้านหน้า เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว ก็ได้ความว่าคนพวกนี้ไม่ได้เป็นคนของจวนแม่ทัพ แต่เป็นคนที่ซ่งเวยหลง สั่งให้มาจับตามองนางอยู่ตรงนี้เป็นพิเศษแน่ หูหยินจะไปที่ใดหรือขอรับ เฉินเซียงเหยามองอย่างครุ่นคิด ในที่สุดก็เอ่ยออกไป ข้าหิว อยากจะเข้าไปในครัวหน่อยมิได้หรือ หากฮูหยินหิว ข้าน้อยจะให้คนนำอาหารมาให้ท่าน ข้าจะไปเอง หญิงสาวยังคงตอบออกไปด้วยความราบเรียบ แน่นอนว่านั่นก็ทำให้ทุกคนล้วนยืนมองหน้ากันอย่างลำบากใจ ฮูหยิน วันนี้ท่านแม่ทัพมีคำสั่งว่าห้ามฮูหยินออกจากเรือนขอรับ นั่นอย่างไร นางคิดแล้วไม่มีผิด ซ่งเวยหลงคงไม่เป็นห่วงนาง จนกระทั่งต้องส่งคนมาดูแลมากมายถึงเพียงนี้ เฉินเซียงเหยาผงกศีรษะลง อีกทั้งยังปลายตามองเสี่ยวหลัน ที่มีท่าทีกระอักกระอ่วน จากนั้นจึงค่อยๆขยับกายเข้าห้องไป เช่นนั้นก็ไปเอามาสิ เสียงนั้นหยุดไปเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าบุรุษคนหนึ่งทำท่าจะเดินจากไป ข้าต้องการผัดห้าอย่าง น้ำแกงเจ็ดอย่าง และผลไม้อีกสิบสองชนิด พวกเจ้าต้องเป็นคนถือมาให้ข้าด้วยตัวเอง คำสั่งที่ได้รับทำให้คนทั้งห้ามองหน้ากันเลิ่กลั่ก หากข้ามีได้ของทั้งหมดภายในเวลาหนึ่งข้า ข้าจะไปเอาเอง ขอรับ ในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจส่งบุรุษสี่คนออกไป เหลือไว้เพียงหนึ่ง นั่นทำให้เฉินเซียงเหยาแอบพึงพอใจอยู่ลึกๆ เมื่อเห็นว่าคนทั้งสี่ลับหายไปจนสุดสายตา จู่ๆเสียงดังเพลงก็ดังขึ้น พร้อมกับเสียงกรีดร้องที่ดังขึ้นมาจากภายใน ช่วยด้วย เจ้ารีบเข้าไปดูเร็วเข้า แต่ว่ายังมีรีบเข้าไปช่วยอีก หากเสี่ยวหลันเป็นอะไรไป ข้าจะลงโทษที่เจ้ามิทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี เฉินเซียงเหยากล่าวเสียงดังขึ้น พร้อมๆกับบุรุษผู้นั้นรีบวิ่งเข้าไปภายใน คราวนี้หญิงสาวแทบจะไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น ร่างบอบบางก็กระโจนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เป้าหมายของนางก็คือห้องโถงที่กำลังจัดพิธีมงคลอยู่ในตอนนี้ ภายในห้องโถงใหญ่ถูกประดับประดาไปด้วยสิ่งของมงคลมากมาย รวมไปถึงขุนนางที่มาร่วมเป็นสักขีพยานอีกครั้ง ในจวนแม่ทัพซ่งจัดพิธีมงคลสองครั้ง ภายในระยะเวลาไม่กี่เดือน นั่นทำให้ผู้คนเกิดความงุนงงสงสัยอยู่มาก ใครจะไปคิดเล่าว่าบุรุษที่มิเคยมีข่าวเสียหายเรื่องสตรี จะแต่งอนุภรรยารวดเร็วถึงเพียงนี้นี่มิใช่เพราะแม่ทัพซ่งเสพติดรสกามารมณ์หรอกนะ ร่างของบุรุษกำลังประคองสตรีผู้หนึ่งลงมาจากขบวนรถม้า สองร่างในชุดสีแดงชาติ ประคับประคองกันเดินไปอย่างเชื่องช้า เบื้องหน้าก็คือห้องโถงใหญ่ที่ตกแต่งงดงาม เสียงพูดคุยเงียบลงไปทันที มองดูเจ้าสาวที่เป็นท่านหญิงจากแคว้นมู่เห็นทีฮูหยินเอกคงจะสูญสิ้นความโปรดปรานไปเสียแล้ว ยังไม่ทันที่ทั้งสองร่างจะย่างเข้าสู่ห้องโถง จู่ๆก็เกิดเสียงดังเอะอะโวยวาย พร้อมกับเสียงหวานที่ดังก้องไปทั่ว ท่านแม่ทัพ ข้ายังมิยินยอมให้ท่านแต่งอนุภรรยาเสียหน่อย ประโยคที่ดังขึ้นทำให้ซ่งเวยหลงหยุดฝีเท้าลงทั้งที่ยังไม่หันหน้ามามองคนพูดด้วยซ้ำ เจ้าของเสียงที่ดังขึ้นเรียกให้ผู้ร่วมงานทั้งหมดหันไปมอง ภาพที่เห็นทำให้ผู้คนต่างมองกันอย่างแตกตื่น ไม่คิดว่าในพิธีมงคลเช่นนี้ จะมีผู้ใดกล้าสวมใส่ชุดไว้ทุกข์มาด้วย ซ่งเวยหลง ท่านเคยกล่าวกับข้ามิใช่หรือ ว่าจะมิรับอนุภรรยา ประโยคต่อมายิ่งแล้วใหญ่ เมื่อพิจารณาดูดีๆแล้ว นั่นมิได้หมายความว่านางผู้นั้นก็คือภรรยาของท่านแม่ทัพหรอกหรือ ชายหนุ่มขบกัดริมฝีปากแน่น ในขณะที่สตรีข้างกายเริ่มมีท่าทีแปลกไปบ้าง ในที่สุดก็เป็นฝ่ายทนไม่ไหว ท่านแม่ทัพ มิต้องสนใจ ถึงแม้เสียงของเฉินเซียงเหยายังคงดังมาไม่หยุด แต่กระนั้นเขาก็ยังแข็งใจไม่หันกลับไปมอง อีกทั้งยังตะคอกออกมาเสียงดัง ห้ามให้นางมาวุ่นวายที่นี่ จบประโยคก็มีบุรุษสองคนก้าวเข้าไปหาเฉินเซียงเหยา หญิงสาวที่อยู่ในสภาพไม่งดงามนัก พยายามหลีกหนีโวยวาย ราวกับคนเสียสติ แน่นอนว่าเมื่อเฉินเซียงเหยาขัดขืน ชายพวกนั้นก็จำต้องใช้กำลังกับนางมากขึ้น เมื่อไม่มีทางเลือก แม้จะรู้สึกสงสารเห็นใจ แต่ก็จำต้องหลับตาทำตามคำสั่ง แม้จะถูกขัดขืน แต่ถ้าลากออกไปได้ อย่างไรก็ต้องทำ เพิ่งจะรู้ว่าการพาสตรีร่างบอบบางผู้หนึ่งออกไปจากที่นี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โอ้ย หูหยิน ในที่สุดก็เกิดการพลาดพลั้ง ร่างของเฉินเซียงเหยาลงไปกองกับพื้น พร้อมกับหัวคิ้วที่ขมวดติดกันแน่น ความรู้สึกปวดหนึบบริเวณช่วงท้อง ทำให้เสียงที่โวยวายออกมาหายไปจนสิ้น เหลือไว้เพียงใบหน้าเยแก้ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เมื่อเสียงนั้นเงียบหายไป ซ่งไวหลงก็เกิดกลั้นหายใจขึ้นมาอย่างไม่รู้สาเหตุ แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นแล้ว เขาก็มิได้หันกลับมามอง กลัวว่าตัวเองจะใจอ่อน ทนเห็นนางในสภาพเช่นนี้ไม่ได้ ในขณะที่ร่างบ่าวสาวหยุดลงกลางห้องโถง ฉับพลันก็ได้ยินเสียงที่เต็มไปด้วยความตกใจ ฮูหยิน ท่านเป็นอะไรไปเจ้าคะ เป็นเสี่ยวหลันที่เพิ่งจะมาถึงนั่นเอง นางร้องเรียกด้วยน้ำเสียงสั่นคลอน ดวงตามองไปยังซ่งเวยหลง ที่ยังไม่ได้หันกลับมามอง เสี่ยวหลันสะอื้นไห้ พร้อมกับตะโกนออกมาเสียงดัง เหตุใดท่านถึงใจร้ายนัก เหตุใดต้องรุนแรง จนฮูหยินเลือดออกมากมายขนาดนี้ ประโยคนั้นทำให้ชายหนุ่มร่างกายแข็งทื่อ ขบกรามแน่นอย่างเคร่งเครียด อีกทั้งดวงตาก็ยังเต็มไปด้วยความสับสน ทว่าในที่สุดร่างสูงใหญ่ก็หมุนตัวออกมาจากห้องโถง ก้าวยาวๆมาจนถึงตัวเฉินเซียงเหยา ภาพที่เห็นทำให้ร่างกายเกิดความหนาวเย็น ราวกับกำลังถูกแช่แข็งอยู่ในกองหิมะที่หนาวเหน็บ ใบหน้างดงามของนางซีดเซียว เสื้อผ้าสีขาวซึมซับโลหิตเป็นสีแดงฉานอยู่บริเวณท่อนขา ดูแล้วช่างเหมือนกับตุ๊กตากระเบื้องที่ใกล้จะตายลงไปทุกที เหตุใดนางถึงไม่สบายหนักถึงเพียงนี้ ซ่งเวยหลงคิดอย่างตื่นกลัว เมื่อคืนสาวใช้คนนั้นยังบอกกับเขาเองมิใช่หรือ ว่านางไม่ได้เป็นอะไรมากนัก ตามหมออูมาเดี๋ยวนี้ พูดจบก็ก้มลงช้อนร่างที่กำลังอ่อนแรงเข้ามาแนบอก ทำท่าจะเดินออกไป หากแต่กลับถูกคนผู้หนึ่งก้าวเข้ามาดักข้างหน้าไว้ ด้วยความกระอักกระอ่วนยิ่งนัก ท่านแม่ทัพ พิธีมงคลยังมิเสร็จสิ้น ท่านควร ข้ามิแต่งแล้ว ทำเช่นนี้มิได้นะขอรับ ฝ่าบาทจะต้องลงโทษท่านหนักแน่ ไม่พูดเปล่า ยังคุกเข่าลง พร้อมกับโขกศีรษะตัวเองลงกับพื้นแรงๆ จนปูดช้ำไปหมด ท่านหญิงแคว้นมู่ใช่สตรีธรรมดาเสียที่ไหน นี่นับเป็นการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์เลยก็ว่าได้ แต่มีหรือที่คนอย่างซ่งเวยหลงจะใส่ใจ หากเกิดอะไรขึ้น ข้ารับผิดชอบเอง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตึงเครียด อีกทั้งยังกระทืบเท้าเสียงดัง ยังมิไปตามหมออูมาอีก ขอรับ อาการของนางเป็นเช่นไรบ้าง ซ่งเวยหลงถามออกมาทันที ที่นิ้วมือของอูส่วนแตะลงไปที่ข้อมือของภรรยา แต่ดูเหมือนว่าใบหน้าของอีกฝ่ายจะดูไม่ดีนัก ข้าถามว่านางเป็นอะไร น้ำเสียงที่ถามออกไปดังขึ้นมาก ในขณะที่อูส่วนเลื่อนมือของตัวเองออก จากนั้นจึงหลุบตาลงต่ำ ร่างกายของฮูหยินอ่อนแอมาก พวกเราสูญเสียทารกในครรภ์ไปแล้วขอรับ เจ้า ชายหนุ่มกลืนก้อนแข็งๆที่จุกขึ้นมาในลำคอ รู้สึกว่าตัวเองกำลังหายใจไม่ออก แม้แต่มือที่จับท่อนแขนของเฉินเซียงเหยา ก็ยังสั่นคลอนไปหมด ดวงตาคมพร่าเลือน มองดูเรือนร่างบนเตียงที่ยังนอนนิ่งไม่ได้สติแต่อย่างใด เจ้า หมายความว่าอย่างไร หูหยินแท้งบุตรขอรับ ไม่ มิจริง ชายหนุ่มหอบหายใจ น้ำตาเม็ดหนึ่งไหลลงมา มือทั้งสองข้างยกขึ้นมาปิดบังใบหน้า ในขณะที่คนอื่นๆต่างก็ก้มหน้าลงมองพื้น ครรภ์ของฮูหยินยังมิมั่นคงนัก อีกทั้งเจอเรื่องสะเทือนใจ เช่นนั้นเมื่อได้รับการกระทบกระเทือน ฮูหยินจึง ข้าหมายความว่า นางแท้งบุตรได้อย่างไร เจ้าบอกเองมิใช่หรือ ว่านั่นเป็นยาคุมกำเนิด ซ่งเวยหลงตะคอกเสียงดัง ราวกับบ้าคลั่ง มิหนำซ้ำยังผลักร่างของอูส่วนอย่างรุนแรงจนล้มลง ฮูหยินมิเคยดื่มยานั่นเจ้าค่ะ ฮูหยินบอกกับบ่าวว่าอยากจะมอบบุตรให้ท่าน เสี่ยวหลันพูดออกมาด้วยความคับแค้นใจ อันที่จริงฮูหยินรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์ตั้งแต่วันที่ทะเลาะกับท่าน ฮูหยินยังบอกกับข้าเอง ว่าจะเป็นคนบอกท่านด้วยตนเอง เทียบยาบำรุงครรภ์ข้าก็เขียนเอาไว้ให้ เหตุใดท่านถึงยังมิรู้เล่า อูส่วนไม่ได้โกรธอีกฝ่ายเลยแม้แต่น้อย เขาเพียงแต่พูดออกมาด้วยความสงสัยก็เท่านั้น และเขาก็รู้ด้วยว่าตอนนี้ซ่งเวยหลงกำลังควบคุมอารมณ์ไม่ได้ คนที่เคยแสดงแต่ความเรียบเฉย กลับมีความผิดหวังเสียใจ มันแสดงออกมาอย่างชัดเจน ซ่งเวยหลงกำมือแน่น พร้อมกับสะอื้นออกมาเสียงดัง มิน่าเล่า เมื่อคืนนี้ถึงได้มีหม้อยาส่งมาที่เรือนใหญ่ นั่นมิได้หมายความว่า แม้แต่บ่าวไพร่ก็รู้เรื่องนี้ด้วยหรือ คิดได้ดังนั้นแล้ว ดวงตาคมก็กวาดมองบรรดาสาวใช้ ที่ยืนขนลุกซู่เรียงรายอยู่ตรงนั้น พวกเจ้ารู้เรื่องที่ฮูหยินตั้งครรภ์หรือไม่ ไม่มีผู้ใดตอบคำถามนั้นออกมาสักคน บรรยากาศรอบห้องถึงได้เต็มไปด้วยความเงียบ และน่าเศร้าอยู่หลายส่วน เพลง เหตุใดจึงไม่มีผู้ใดบอกข้า แจกันลายครามแตกกระจัดกระจายอยู่บนพื้น พร้อมกับทุกคนที่ตัวสั่นไปหมดด้วยความกลัว นี่เป็นครั้งแรกเลยกระมัง ที่ท่านแม่ทัพแสดงความเกรี้ยวกราดได้ถึงขนาดนี้ พูดมา พวกเราพยายามจะบอกท่านแม่ทัพหลายครั้ง แต่ว่า ท่านแม่ทัพบอกว่าอย่ากล่าวถึงฮูหยินให้ท่านแม่ทัพได้ยินอีก ท่านแม่ทัพยังกำชับอีกว่าผู้ใดกล่าวถึงฮูหยินจะต้องถูกสั่งโบยสิบไม้เจ้าค่ะ คราวนี้เสียงมากมายจึงได้แย่งกันพูดออกมาด้วยความหวาดกลัว แน่นอนว่าซ่งเวยหลงเองก็ทำได้เพียงเดินไปต่อยกำแพงอย่างรุนแรง จนหลังมือเปื้อนโลหิตไปหมด จากนั้นภายในเรือนใหญ่จึงเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด และบรรยากาศที่แสนอึมครึม ดวงตาคมที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าของซ่งเวยหลง จ้องมองใบหน้าที่ซีดขาวไร้สติอยู่บนเตียงอย่างเลื่อนลอย หลังมือที่เปรอะไปด้วยคราบโลหิตแห้งกรัง ไม่ได้ทำให้ชายหนุ่มรู้สึกเจ็บปวดแต่อย่างใด ร่างที่อยู่บนเตียงถูกเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ ดูสะอาดสะอ้าน ทว่าภาพที่นางนอนจมกองเลือดอยู่เมื่อครู่นั้น ยังคงตราตรึงจนมิอาจละสายตาไปทางใดได้ เวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็หาได้ใส่ใจ จวบจนกระทั่งร่างบอบบางที่อยู่บนเตียงเคลื่อนไหว เวลานั้นเขาถึงเพิ่งได้สติ เสียงเหยา ความรู้สึกปวดหน่วงบริเวณท้องน้อยทำให้เฉินเซียงเหยานิ่วหน้า ในช่วงวินาทีหนึ่ง ดวงตาของนางกลับเบิกกว้าง สำรวจเนื้อตัวของตัวเองอย่างตื่นตระหนก เมื่อเห็นว่าเสื้อผ้าของนางยังคงเรียบร้อยดี ไม่มีร่องรอยของคราบโลหิตที่หวาดกลัวแต่อย่างใด มือข้างหนึ่งลูบไล้เบาๆด้วยความเป็นห่วง ซ่งเวยหลงมองปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นด้วยความปวดร้าว เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เฉินเซียงเหยาเงยหน้าขึ้นมาพบสามี ถัดไปก็คือหมออู่และเสี่ยวหลัน ข้าขอโทษที่มิฟังคำพูดของเจ้า เฉินเซียงเหยาฟังคำพูดของสามีด้วยความมึนงง เหตุใดเขาถึงมาอยู่ที่นี่ แล้วท่านหมออู่มาทำอะไรกัน วันนี้มิใช่วันที่ซ่งเวยหลงแต่งอนุภรรยาเข้าจวนหรอกหรือ ในความคิดของนาง คือภาพที่นางกำลังวิ่งไปห้องโถงใหญ่ เพื่อขัดขวางพิธีแต่งงาน จากนั้นนางก็ถูกบุรุษหลายคนพยายามลากนางออกจากตรงนั้น ก่อนที่จะ ทันใดนั้นร่างบอบบางก็ชาวาบ ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ดวงตาสั่นไหว มองทุกคนที่มีสีหน้ากระอักกระอ่วน ความรู้สึกบางอย่างทำให้นางแทบหายใจไม่ออก หญิงสาวพยายามลุกขึ้นนั่ง จ้องมองเสี่ยวหลันตาเขม็ง เกิดอะไรขึ้น คนถูกถามก้มหน้าลง พร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมา เฉินเซียงเหยาจึงกวาดสายตาไปทางอูส่วน ถามออกมาเสียงเครือ ท่านหมอ ลูกของข้าปลอดภัยดีใช่หรือไม่ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ